สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พี่รันก็จะมา อ่า นี่นะครับ กด Lucky Royale ที่ได้จาก อ่า เหรียญแคนนะครับ ผีเสื้อแห่งแสงจันทรานะครับ วันนี้ ชุดนี้สวยมากนะครับ แล้วก็มีวีรบุรุษนัดสุดท้ายนะครับ มาใหม่นะครับ แล้วก็ เอ ดับเบิลยู นะครับ อืม ได้บัตรสร้างห้องแล้ว นี่นะครับน้องๆ จากที่เรารอคอยกันมานานที่ว่าเมื่อไหร่นะครับ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่โทเค็นแรงค์นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ เหรียญแคนเนี่ย เมื่อไหร่เหรียญแคนเนี่ยจะได้ซื้อสักที จากที่ รอมานาน น่าจะมีตัวเลือกให้เยอะกว่านี้นะครับ หรือว่าสกินปืนบ้างนะครับ ที่ไม่ต้องใช้เพชรซื้อ นี้น่าสนมากเลย นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ พี่รันจะมา สุ่มลัคกี้รอยัลสิบใบนะครับ กับชุดนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม ก็บันทึกวิดีโอไว้เป็นหลักฐานนะครับ ว่าจะเกลือ หรือจะดวงนะครับ ไป ใบแรก เรากดทีละใบนะครับ ยอดไปเลย เป็นบัตรปืนมั้งครับ นี่ครับ เอ ดับเบิลยู ใหม่นะครับ โอ้ สวยนะครับ สุดยอดไปเลย แล้ว มาตัวเพชรต่ออีกห้าใบนะครับ เมื่อกี้ปืนห้าใบ เกลือ โอ้โห เหงื่อตกกันเลย สิบกล่องก็ไม่ได้นะครับ ไป อีกสองใบ อีกใบนึง ใบสุดท้าย สุดยอดเลย โอ้โห เสียงดังฟังชัดนะ เครือ แล้วก็มีกิจกรรมใหม่มา มีกิจกรรมใหม่มา เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับ วีรบุรุษนัดสุดท้าย เดี๋ยวเราจะมาลองยิงสักนัด นัดละห้าสิบเพชรนะครับ ก็มีของ ขอกล่องสกินปืนสักกล่องก็พอละห้าสิบเพชร ฮะ ได้กระเป๋า โห นัดเดียว ได้กระเป๋าเลยนะครับน้องๆ โอ้ นี่ครับ นัดละห้าสิบเองนะครับ อีกสักนัดแล้วกัน โอ้โห ได้ที่ปิดปากเลยนะครับ ยอดไปเลยครับ จำเลย จำเลย นี่ครับกระเป๋าที่เราได้มาเมื่อกี้ นี่นะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยน ไอ ดี แล้วไปลุ้น ไอ ดี นู้นกัน ตอนนี้นะครับ พี่รันเล่น ไอ ดี รองนะครับ นี่นะครับ ไอ ดี รองครับ VY SARUN นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น ไอ ดี พี่รันนะครับ ที่เล่นหลักๆอยู่มีสอง ไอ ดี นะครับ ไอ ดี SARUN กับ ไอ ดี พี่รันนะครับ ตอนนี้ก็ตีสองนะครับ นี่นะครับ นี่เล่น ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี พี่รันนะครับ อันนี้ ไอ ดี หลักนะครับ ก็หลักทั้งสอง ไอ ดี อะ เล่นทั้งสอง ไอ ดี มีคนขอเป็นเพื่อนมานะครับ แอดมาได้เลยนะครับ พี่รันไม่หยิ่งนะครับ รับได้ก็จะรับนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหมุนลัคกี้รอย่อนะครับ แต่เดี๋ยวไปซื้อมาอีกเพิ่มอีกห้าใบนะครับ ด้วยโทเค็นนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ คิตตันเนี่ย ผนึกคิตตันเนี่ยมีชุดใหม่มาแล้วนะครับน้องๆ นี่นะครับ พี่ว่าหน้ากากมันสวยมากเลยนะครับ ชุดเก่านี้ไม่ ไม่ ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปเอาโทเค็น เอฟ เอฟ แลกกันนะครับ ถ้าสิบใบได้เท่าไหร่ สิบใบสี่ร้อยโอเค เอาแล้วเลยสิบใบ เรามาลุ้นกัน ต่อเลยนะครับ นี่ก็เก้านาทีแล้ว เดี๋ยวจะกดห้า แล้ว แล้วก็ไปกดหมายปืนนะครับ แล้วก็มากดสิบ โอ้โห สุดยอดเลยครับน้องๆ เกลือ โอ้โห ทำไมมันออกแต่ เอ็ม โฟร์ จังเลย ไม่ออกของถาวรเลย ออกแต่ของรายวันเนี่ย ออกบ่อยมากเลยครับเนี่ย บ่อยเกิน ครั้งนี้เราจะกดสิบเลยนะครับ ไป โอ้ ไม่มีอะไรเลย แย่จัง ยังได้อีกสองใบนะครับ สรุปว่าเกลือนะครับ ให้ตาล่าสังหาร ดูดิครับ น้องๆ เป็นเดือนแล้วครับ สรุปว่าเกลือนะครับ น้องๆ ก็เดี๋ยวพี่รันจะตั้งเป็นเกลือ อี พี สี่ นะครับ พี่รันพาลุ้นกับเกลือ อี พี สี่ โอเคครับ ก็ขอฝากน้องไว้เพียงเท่านี้ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้พี่รันด้วยนะครับ ก็ลากันไปก่อนก็สวัสดีครับ น้องๆทุกคน บ๊ายบาย